ยัง หรอ นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า มื้อนี้ เฮาได้มาประชุมกัน เป็นวัน เป็นวัน มินิคอนเสิร์ตของเฮาสองคน พร้อมมา อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่มากัน เยอะจริงๆนะครับในวันนี้บางคนอาจจะทำธุระข้างในก็ฝากคิดถึงทุกคนด้วยนะครับอ่ะอันดับแรกก่อนแล้วกัน <coughs> ใครอยากถามอะไรมา มันถอดแล้วมันก็จะเห็นทุกอย่างเลยเลย ประเด็นนะ แค่นั้นแหละ แต่อันนี้เข้าสู่ทอล์กทอล์กเนี่ยอะไรนะครับ ใครอะรอพอเหรอหรือว่าไง เออ จริงต้องขอบคุณนะครับ makeup แล้วก็ <laughs> hairstyle นะครับที่บันดาลให้พวกเราสองคน เป็นแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ นี่ถามได้ถามได้ใครมีแบบคำถามอยากถามอยากคุยด้วยอะไรคุยได้หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็ได้ อะไรนะครับ เอาเป็นว่าถ้าไม่มีพวกคุณอยู่ประเทศไทยอ่ะผมอยู่นู่นยาวแล้วผมคิดถึงพวกคุณจริงๆ คือ อะไรนะอะไรนะ มึงได้ไปเกาหลีไหม เอาเหรอนึกว่านึกว่าได้ไปนึกว่าได้ไป ไม่ก็คือ ผมคิดถึงพวกคนจริงๆคือผมมีความฝันว่าอยากไปอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วตั้งแต่เครื่องบินออกจากประเทศไทยเท่านั้นแหละมีความสุขมาก คือแบบเฮ้ย มันมีความสุขอะไรขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย ไม่แต่ก็นั่นแหละคืออยู่อยู่มาลดีฟมันสนุกมากครับคือเราไปพักผ่อนจริงๆคือว่าผมไปวันแรกก็แบบนั่งงงนั่งงงๆกันเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นต่างประเทศไงก็แบบเราก็จะเป็น speak a little bit แบบเดียว ก็เลยแบบเราไม่ค่อยด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าฝรั่งอยู่ที่นู่นคือ friendly มากเขาคุยกันแบบง่ายมากผมพูดผิดเขาก็สอนพูดใหม่ <laughs> คือน่ารักมากครับแล้วก็ activity นั่นคือเยอะมากนะครับก็ นั่นแหละไปตีวอลเลย์กับต่างชาตินะครับซึ่งเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล เราเล่นไม่เป็นแต่เขาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลคือสนุกมากอ่ะของมาร์คแล้วกันช่วงที่ตอนที่พี่ไปมาลดีฟเนี่ยมาร์คทำอะไรอยู่
ผมก็อยู่กับ อ๋อ ผมก็ไปเรียกว่าไปไหว้พระทำบุญฮะ แล้วก็ไปเจอญาติๆครับ แต่จริงๆแล้วคือที่ไอ้ที่พี่พร้อมไปมาลดีฟจริงๆเขาก็ชวนผมไปเหมือนกันฮะ ไม่แต่แต่คือจริงๆแล้วอ่ะคือจริงๆแล้วคือผมผม ต้องไปกับอ่าทางที่บ้าน
เราต้องเราต้องเราต้องย้อนกลับไปก่อนว่าจริง ๆ แล้วอ่ะด้วยความที่ว่าเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราตั้งใจว่าจะหยุดกันอยู่แล้ว แล้วเหมือนกับช่วงมาร์คหยุดไอ้มาร์คมีวันหยุดพอดีตอนแรกก็เลยแบบ ตอนแรกเราจะไป ตอนแรกอะเราจะไปเกาหลีกันเราจะไปกันทุกคนนะครับจริงๆใช่แต่ว่าที่ไม่ได้ไปเพราะว่าไม่ผ่านตมครับ คือหน้าเถื่อนไงหน้าแบบเขาเรียกว่าแบบหึเอาระเบิดมาวางประเทศเขาหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยไม่ผ่านนะครับเพราะเลยมันก็แบบด้วยความที่ว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบต้องแยกแยกกันออกมาว่าไปนู่นไปนี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความที่ว่ามาก็มีเหมือนธุระที่บ้านเข้ามาพอดี ก็เลยแบบได้ไปธุระที่บ้าน
ใช่ครับก็เรื่องประมาณนั้นฮะ
ยังไงต่อ
มีใครอยากจะถามอะไรอีกไหม
คือ เราจะบอกว่าเราต้องขอโทษคนที่ซื้อ AirPods ให้เรานั้น คือเราเรารู้สึกแย่มากเว้ยคือวันนั้นเราเราเราบอกทุกคนว่าไม่ต้องซื้อมานะ สิ่งที่เราพูดไปคือเราแค่อยากให้มันเป็นเรื่องตลกของชีวิตหรืออะไรเฉยๆแล้วมันมีเหมือนวันนั้นเขาซื้อ AirPods มาให้ มีแฟนคลับคนหนึ่งน่ารักมากซื้อ AirPods มาให้ ผมก็เลยแบบเฮ้ยดีใจจังกูได้หูฟังใหม่ไปแล้ว ผมก็เลยแบบอ่ะเอาไปด้วย พอเราก็ไปเที่ยวกันนี่แหละ แล้วเหมือนกับว่าผมตั้งใจที่จะแบบจ้อง AirPods ด้วยนะแบบอยู่ไหนวะ AirPods อยู่ไหนวะ ก็คือแบบเก็บรักษาอย่างดีนะ แต่พอเหมือนวันสุดท้ายมั้งก่อนที่เรือจะออกจากเกาะ หรือว่าเครื่องบินอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็วาง เอ้ย หายอยู่สนามบินเลย คือผมอะจะไปเข้าห้องน้ำแล้วผมก็ถอดเคส AirPods ทิ้งไว้แล้วผมก็ใส่หูฟัง แล้วพอวางไว้ปั๊บเหมือนกับไปเข้าห้องน้ำแล้วมันเป็นช่วงที่เขากำลังเดินขึ้นเครื่องพอดีพี่อั๋นก็เลยโทรมาบอกว่า มาได้แล้วเดี๋ยวมันตกเครื่อง ผมก็เลยเดินออกไป ซึ่งผมก็มองตรงตรงที่นั่งที่เรานั่งรอกันจะเช็คอินเนี่ย มันก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ก็เลยแบบเห็นพวกพี่อั๋นไปไปเข้า gate กันหมดละ ก็เลยแบบด้วยความที่เขาเขาก็น่าจะเก็บ AirPods ให้แหละเนอะผมก็ไม่ได้แบบเดินไปเช็คขนาดนั้นเพราะด้วยความที่มันรีบ ผมก็กลัวตกเครื่องก็เลยแบบโอเค น่าจะมีคนเก็บไว้ละสักอัน ก็เลยเดินขึ้นเครื่องไปปั๊บ ก็เช็ค AirPods อีกรอบหนึ่งไอหูฟังอาเสียบอยู่นี่ แต่ว่าเคสอะหายไปไหนวะ แล้วก็เลยแบบพี่พี่ได้เก็บเคส AirPods ไหมผมปะนะเขาบอกว่าไม่นะอ๋อก็หายอีกแล้ว ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีมีมีหูฟังอยู่ใช่ใช่แล้วก็เคสหายแล้วประเด็นก็คือ ไออันที่หายก่อนหน้านั้นเป็นหูฟังหายแต่เคสอยู่ก็เลยได้ใช้อีก ใช่ perfect นะครับ ใช่ ลงตัวพอดีนะครับอ่ะมีอะไรถามอีกไหม อะไรนะครับ เอาจริงๆมีแต่คนบอกว่าเราแบบเก็บความลับไม่ได้ดีบอกเลยว่าเราไม่รู้อะไรสักอย่างบนโลกเลยนะครับ จริงๆคือ ขนาด เอ็ม วี อ่ะ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะถ่ายยังไงจนถึงวัน เอ็ม วี จริงๆแล้วเราเพิ่งรู้ว่าต้องถ่ายแบบไหนยังไงอย่างเงี้ยครับคือเราไม่รู้อะไรเลยนะครับแต่ว่า เอ็ม วี ภาพสวยมากครับเหมือนโฆษณาชนิดหนึ่งนะครับ ต้องรอรับชมกันว่าจะโฆษณาอะไรให้ไปเดาแบบไปเดาเองว่าเราจะโฆษณาอะไรในเพลงนะครับ น่าจะปล่อยภายในเดือนนี้นะครับไม่ก็น่าจะไม่เกินเดือนหน้าแน่นอนครับไม่เกินนี้นะครับก็สำหรับคนที่รอติดตามเพลงใหม่ของพวกเรานะครับผมกล้าพูดได้เลยว่า ถ้าคุณเป็นยุคไฮไฟ แสดงว่าเป็นยุคไฮไฟกันหมดเลย ถ้าคุณเป็นคุณเป็นยุคไฮไฟคุณฟังเพลงนี้คุณจะรำลึกถึงสมัยคุณแบบแบบเบาะเลย เพลงเพลงเป็นสไตล์แบบย้อนวัยเลย ต้องไปหาเอาว่าเป็นเพลงสไตล์แนวไหนนะครับแต่ว่า อะไรนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงจีบกันหรือเปล่าแต่เนื้อหามันเหมือนประมาณว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ใน position นี้มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องอีกแบบนึงถ้าเราอยู่ position นี้มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมองได้หลายแบบ อะไรนะครับ มีอยู่แล้ว
เออ ไม่เขาจะเรียกอาทิตย์ทำไมล่ะลูก
ได้ได้
พี่กวางยังเก็บอะไรไม่อยู่
อ่ะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ มึงเอาแค่มึงเอาแค่สองจึกแรก สองจึกแรกพอ ฟึบฟึบ ใช่ สองจึกครั้งแรกพอแค่ขยับแค่ฟึบฟึบแค่นั้นพอ เอาขึ้นถ้าถ้าขึ้นกับถ้าลงอ่ะ ใช่ถ้าเปิดอ่ะเอาแค่ขึ้นกับลงแค่นั้นพอ spoil นิดเดียวนี่ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ฮะ อะไรนะครับ คนไม่มีคู่ก็เต้นได้อยู่แล้ว คุณชวนเพื่อนข้างๆสิ วันไหนเป็นวันไหนเป็นแบบรวมรวมนี่กันอีก อ๋อ รวมวันไหนรวมพลกันอีกก็แบบถ้าเต้นไม่มีเพื่อนเต้นก็แบบเฮ้ยเธอมาเต้นกับเราหน่อยสิ ใช่ก็จะได้มีคู่พอดีอย่างเงี้ยครับอ่ะ อะไรนะครับ อะไรนะ ก็ได้อยู่แล้ว มัน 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 มันไม่ได้อยู่ที่ผมว่าเขาจะไปเต้นด้วยหรือเปล่า อยู่ที่เขา ใช่ปะล่ะ อ่ามีมีใครถามอะไรอีกไหมครับสะ โอ้ยคำถามอีกแล้ว ขอนึกก่อน บอกข้าวผัดไข่เจียว
ผมเหรอ ผมว่า เค เอฟ ซี
อ่า ใช่ เออมึงรู้สึกยังไงเวลาเห็นผมไปเบียร์
ใจไหม
เอาจริงๆตอนแรกที่เห็นข้างหน้าก็ดูปกติดีครับ แต่พอเห็นข้างหลังมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าแบบเอากะลามาครอบแล้วก็ตัด มันเหมือนแบบเอาเอาถ้วยมาครอบไว้แล้วก็ตัดแค่เนี้ยครับ มันก็เลยดูแบบเกรียนๆหน่อย
คือไม่ว่าร้านตัดผมร้านไหน มันก็จะพี่คือผมบอกว่าพี่ค่อยๆเล็มนะ รู้เรื่อง ไม่แต่ด้วยความที่ว่าที่ผมตัดสั้นอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วผมผมเสียด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบอยากให้เคลียร์แบบเคลียร์ไปเลยอย่างเงี้ยก็ก็โอเค ก็เลยแบบตัดสั้นๆไปเลย ขนาดนั้นเลยเหรอบวชหน้านาคเลยเหรอ จะให้โกนไปเลยเหรอ อ่าใครใครถามอะไรอีกอ่ะผู้ชมทางบ้านบท โอ้วันนี้วันนี้ไม่ได้ไปกินด้วยกันครับ วันนี้ไม่ได้ไปกินด้วยกัน ก็ฝั่งนี้เขามีธุระที่ต้องทำต่อนะครับ ฝั่งผมก็น่าจะไปกินข้าวกับรุ่นน้องนะครับกับพวก ไม่น้องน้องจริงๆมี
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินให้ดูเฉย
เออมี ว่าจะถาม ไม่ว่าจะถามว่าเห็นน้องผมเปล่าไอ้แพลว มันก็มามันบอกว่าอยากไปงานแคสมากพี่หนูอยากดูผู้ชาย อยู่ไหนอะเห็นใช่ไหม คือ สองวันก่อนมันโทรมา มันรู้ตารางงานผมด้วย พี่บอมยี่เบ็ดไปด้วยได้ป่ะ พี่ ผมก็ดีใจเลย โอเคน้องสาวไปด้วยดีใจจัง พอถึงวันนี้ เออเดี๋ยวน้องไปงานแคสนะเดี๋ยวพี่ไปเลย สุดๆน้องแพรวคือที่สุดนะครับก็นั่นแหละ แรงบันดาลใจคือผู้ชายน้องสาวผม
แหมก็มือตรงเนี้ยนี่แหละ
อ๋อเรื่องเสื้อเหรอเรื่องเสื้อเหรอ อ่ะ อะไรนะครับ แท็กเพจอะไร ลาวิล่าเหรอ ถูกสิ ก็ R A V I L A จริงเหรอ อ๋อว่าแล้วทำไมพี่กวางโทรมา ประมาณตีสองโทรมา ผมหลับไปแล้ว อ๋อเรื่องนี้นี่เองใช่ไหม ที่พี่โทรมาเรื่องนี้ใช่ไหมอ๋อ สงสารผมบ้างก็ดีนะตีสองอ่ะ โทรโทรมาทำไมก่อน หรืออ่าผมว่าจะอยากให้ทุกคนเนี่ยด้วยความที่ว่าพวกผมอยากให้แบบเสียงส่วนมาก อยากอยากแบบ รู้เสียงส่วนมากว่า พวกคุณอยากให้ผมเปิดพีต่อไหมหรือว่ายังไง ถึงสิ้นเดือนนี้ถึงสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนเงินออกพอดี ไม่ด้วยความที่ว่า อ่ามันก็คือมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือถ้าสมมติว่าเราตัดพีตอนนี้ มันก็จะเป็นความ limited อ่าจะเป็นความ limited ที่ว่าคุณสั่งทันคุณก็ทันคุณไม่ทันกูคือคุณก็ไม่ทันเลย แต่ แต่เราก็จะมาถามคุณหรือว่าคุณอยากให้เราพีสิ้นเดือนดีจนถึงเวลาสิ้นเดือน เอาไงดี สิ้นเดือนเหรอ อ่า เดี๋ยวจะนับใครอยากให้ถึงสิ้นเดือนยกมือ สี่ ใช่ สี่คน <laughs> สี่คนแค่นั้นพอ อ่าใครใครที่แบบอยากไม่อยากไม่อยากให้พีต่อฮะอยากแบบปิดไปเลย เฮ้ยทำไมมันใจดีจังอะ ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้อันนี้เป็นเรื่องที่แบบต้องให้น้องมาร์คประสานครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดพีต่อครับ ใจดีไง เห็นปะล่ะ สะเอาไปใส่กันเยอะๆนะ ครั้งหน้าแบบเวลามีรวมพลอะใส่เสื้อตัวนั้นมาได้ปะมัน คือ เราเราเราจะไม่ใส่นะ เราจะไม่ใส่ เราสองคนจะไม่ใส่ แต่พวกคุณต้องใส่นะ เพราะว่า พวกคุณจะเป็นครั้งแรกของพวกเรา
ครับหมายถึงว่าเสื้อสมมุติถ้าใครซื้อไปแล้วอะไรอยากจะแบบว่าเอาไปตัด custom ให้เป็นของแบบของตัวเองอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน อยากให้ดูแบบว่าแบบมีชิ้นเดียวอะไรเงี้ย
กลัวตัดแล้วมันเสียเลย
อะไรนะครับ ประมาณสี่ปีข้างหน้าครับ อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้เราอันนี้อันนี้ยังบอกไม่ได้ครับ น่าจะเป็นเรื่องของโรงงานด้วยหรือว่าอะไรด้วยครับ ก็แต่ว่าเราเราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้พวกคุณอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราซีเรียสกันเรื่องเสื้อผ้ามากนะครับจริงๆนะครับ ใช่ครับ ตะเข็บอันเดียวเราก็ไม่ให้มีนะคือต้องเย็บแบบเรียบร้อยเลย
อย่าเพิ่งพูดเลยลูก
โอเคคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับกันครับ คำถามคำถามสุดท้ายแล้ว ใครคิดว่า ฮะ ใครตาแป๋ว อ๋อ รู้แล้วทำไมมันถึงตาแป๋ว คือตอนแต่งหน้าอยู่ <laughs> ตอนตอนแต่งหน้าอยู่พี่ไว้ พี่ไว้มึงอะทำอะไรสักอย่างแล้วก็เอาแปรงไปจิ้มตามัน <laughs> แล้วก็บอกว่าโอ้ยพี่พี่พี่ขอเรียกน้ำตาก่อน ขอเรียกน้ำตาก่อน
จริงๆแล้วอ่ะพี่ไว้แต่งหน้าใช่ไหมเขาเหมือนบอกว่าบอกคือเวลาช่างแต่งหน้าเราแต่งหน้าเนี่ยถ้าเขาจะเรียกว่าทาใต้ตาตรงเนี้ยเขาจะแบบว่าแบบเหมือนแบบเหมือนยกแปรงขึ้นแล้วก็จะลืมตาขึ้นอะไรเงี้ย เอาเหรอ
อ่ะ แล้วทำไมไม่บอกว่าในซีรีส์วะ เสียเวลาฟรีเลยกูเนี่ย ตาแป๋ว เฮ้ยแต่มันแต่มันตลกนะตอนที่ผมดูครั้งแรกเรียครั้งแรกอ่ะผม มัน มันดูมันดูฮามันดูแบบจักจี้ดีคือด้วยความที่ว่า ตอนที่เราเล่นอ่ะเราก็ไม่สามารถแบบออกหน้าหรือหรือเป็นความรู้สึกดูได้ที่แบบเป็นคนชมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่พี่กวางพี่กวางเคยพูดไหมว่าเขาบีบอีกแบบหนึ่งแล้วมันทำอีกแบบหนึ่ง มีใครพูดมีใครเคยพูดปะ ไม่รู้
เราชอบไหมอ่ะ เราชอบไหมอ่ะ ชอบมาร์คศิวัตรแหละ
ไม่ก็ ไม่ก็คือแบบจะเล่าเรื่องตลกตอนนั้นก็คือเหมือนเหมือนที่เราเราได้บทมาเหมือนมาร์คมาร์คมาวันนั้นก็คือมาร์คได้บทวันนั้นเลยแล้วเขาก็สกิบีบว่าที่แซนด์วิชบีบว่า ทำทำแค่แบบเดินชนกันแล้วก็แบบงงเฉยๆงงเฉยๆว่าเออ
ให้หมดแล้วเนี่ย
มาชนอะไรไม่มีอะไร แต่
ไม่สวยอ่ะ
แต่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดฮะ เพลงอะไร อ๋อ กูพูดตอนไหนวะเนี่ย
มา
เอาละ
มาแล้ว อ่ะ ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า
เออ ใกล้ๆอีกค่ะใกล้
ได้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  มาหนึ่งสองสาม ได้แต่แอบเป็นแฟนข้างเดียวเป็นความรักที่เธอไม่เกี่ยว
ๆพร้อมมากเลยค่ะ
บอกบอกชื่อเพลงได้ปะ ยังไม่ได้ใช่ไหม บอกได้ก็คือ แฟน ชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลง ก็แล้วแหละที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือชื่อเพลงไปแล้วก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มาเจอกันนะครับในวันเออ ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
พร้อมครับพร้อม เฮ้ยเรามาพร้อม
ทุกคนคะรบกวนลดเสียงนิดนึงนะ